นี่ครับ ข้าวบ่ายเนื้อเสือเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นี่แจ่วขี้เพี้ย ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง ได้เนื้อเสือมาชิ้นนี้ประมาณโลหน่อยๆ พี่น้อง นี่ครับ ยกชิ้นมาเลยพี่น้อง เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับ มันแหว่ง <laughs> พี่อ้ายมันมาจอบลักกิน <laughs> เพิ่นสิไปธุระ เพิ่นบ่ได้กินนำ เพิ่นเลยซีมไปคำหนึ่ง โอ้ย ผมว่าอีหยังของเพิ่น <laughs> นะ บ่อยู่กินเลยพี่น้อง มากับแจ่วขี้เพี้ยครับ นี่ครับ นี่แจ่วขี้เพี้ย สำหรับพี่น้องที่ถามหาพี่อ้ายเด้อ เพิ่นเอาไปแล้วแหว่งหนึ่งแล้ว เพิ่นฟ้าวเพิ่น แจ่วขี้เพี้ย ผมใส่ดีมาแล้วเด้ แต่ว่าอย่างที่ซิมก่อนหน้านี้ ผมว่ามันบ่เท่าใด ใส่ไปละ เดี๋ยวผมใส่อีกเนี่ย นี่พี่น้อง เอาดีลงไปอีกครับ อย่าใส่หมากหย่อง ใส่ขมตามที่ชอบ พอแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เอา ไว้ใส่เนาะ เอาไว้นี่ มากับข้าวเหนียวครับผม มาพี่น้องมา เอา หั่นให้พี่น้องเบิ่งก่อนเถอะ โลหนึ่งเลยพี่น้องนี่ โอ้ย มึง สิเป็นเสือร้องไห้ นางร้องไห้แบบยำบ่ได้ หรือสิพอดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่มึง โอ้ย มึง มีดเข้าอยู่เด้อมื้อนี้ นี่ครับ นี่ เฉือนให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ดอก นี่ เอาไว้นี่ก่อนครับ แต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องทักว่าบ่แก้คาวบ่ แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้อง ก็ขออนุญาตแก้คาวด้วยครับเด้อ กินของแบบนี้มันก็ต้องมีไล่ไขไล่คาวนั่นนะครับ ขออนุญาตครับผม ข้าวเหนียว บอกคือยังดูนี่ เอา จกก่อน เอา เนี่ยที่เฉือนเมื่อกี้เนี่ย ซอยมาเมื่อกี้ เอา คักกูตัวพี่น้อง ลืมคน โอ้ ขมตายเปล่าเรื่องเลย เขาเอิ้นเสือร้องไห้บัดนี้พี่น้อง ออกอะไรดี ฮะ วางเหนียวนะพี่น้อง มีลูกโดดมานะพี่น้องลูกโดดกับกระเทียม ตัวทั้งนี้ เป็นเครื่องเนาะพี่น้อง ตัวนี้จะเอาออกก่อนเด้ นี่จะเอาช่วงนี้เลยพี่น้องเนี่ย ช่วงที่พี่ใหญ่เพิ่นมา สอยไปนี่ละ <laughs> โอ้ยเป็นตาสั่งเฮียงคน มันหลักสอยของการเสยเนาะ นะพี่น้อง นี่ครับ เข้าใบเนื้อเสือได้พี่น้องเด้อโอ้ นี่แจ่วขี้เพี้ย โอ้ ออกมาแล้วก็กรุบพี่น้อง ตอนนี้แข็งอยู่ แต่พอยำลงไปแล้วมันเหนียว นี่กรุบแล้วก็มันแซ่บ เนื้อก็เนื้อเสือพี่น้องแต่มันจะเป็น เสือแก่อยู่ เดี๋ยวเป็นหยัง แซ่บคือเก่า ส่วนใหญ่เนื้อเสือนี่คันบ่สั่งไว้บ่ได้เลยครับ นะ หั่นไปนำกินไปนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ข้าวเหนียวสิแห้งอยู่ แข็งอยู่ แต่ว่าเป็นหยัง นี่ข้าวบ่ได้อุ่น มื้อเช้านี่ข้าวฮ้อนๆ นี่บ่ายข้าวอีกพี่น้อง เบิ่งเนื้อเสือก่อนๆ เลย แต่กระเทียมนี่กินยากอยู่ บ่มีกระเทียมกีบนะ กระเทียมไทย ต้องมาปอกจังซี่ สะ บางหม่อง เอ้ย เนื้อมะพร้าว เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ของผม เข้าไปน้อง เนี่ย ต้องจั่งซี้นะพี่น้อง เอา เอา นี่ครับ นี่ เสือง่ายๆแบบนี้นะ มา โอ้ แต่หนักอยู่เด้อตอนนี้ เป็นเสือแก่อยู่ มันก็สิเหนียวธรรมดาพี่น้อง แต่ความมัน ความกรอบของมันเนี่ยแซ่บนะพี่น้อง โอ้ เบิ่งให้กำ บ่ายเสือ เสือแบบแก้วอะไรพี่น้อง เอาครับพี่น้อง โอ้ ครับ มื้อนี้นะครับ จัดเป็นเนื้อเสือนะครับ เนื้อเสือมาจุกับแจ่วขี้เพี้ยใส่ดีเข้าไป โอ้ แซ่บเลยครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ครับ มื้อนี้ถือว่าเสือของเฮาสิเป็นเสือเฒ่าอยู่ดอก <laughs> รู้สึกว่าสิเหนียวอยู่ อันนี้บ่ตั๋วพี่น้องนะครับ ก็สิเหนียวอยู่ แต่อาจสิกรุบๆ มันๆ ก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง บริหารกล้ามดีพี่น้อง ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้อิแอบแซบด้วยพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ